ทองทรัพยากรสมบูรณ์เพิ่มพูนปวงอารามรองห้องไทยใจเบิกบานเชิญทุกท่านท่องเที่ยววิถีไทยวิถีถิ่นไกลไกลให้สนุกสนาน Engfawaraha จะขับขานให้ทุกท่านที่ร่วมงานได้เบิกบาน ใจ
วัฒนธรรมล้ำเลิศเจิดจรัสคือพิกัดภาคกลางสุดหันษา
เจิดจรัส สุดหัน วัดวาอารามงามแท้น่าอุรา
วัฒนธรรม เอาแน่อุรา
มาเถิดมาเที่ยวภาคกลาง
ให้สุขใจ เอาหุย ฮ่าโห
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราด้วยนะครับและขอเสียงดังให้กับคุณ Engfawaraha ด้วย
ว้า
รวมถึงนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับสุดยอดมากๆนะฮะ
ว
นี่แหละครับการแสดงที่เราบอกว่ารวมศิลป์แผ่นดินสยามเลื่องลือนามวัฒนธรรมไทยขอเสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงของเราทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณมากจริงๆนะคะสำหรับการแสดงที่สวยงามมากๆในวันนี้ค่ะ
เนาะเป็นไง นี่อยู่ด้านหลังเวทีเรารู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็อลังการมากๆนะครับส่วนด้านหน้าตอนนี้กรี๊ดกันได้กำลังจะเดินเข้าแล้วนะจ๊ะ
ส่งกำลังใจค่ะ Engfawaraha
การแสดงเมื่อสักครู่นี้ถือว่าแน่นอนแหละครับเป็นเรื่องราวของแต่ละภาคใช่ไหมฮะแต่ที่จะแตกต่างในปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นการแสดงที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มาในธีมของความเชื่อ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็
เพราะว่าในแต่ละภาคมีความเชื่อต่างกัน
ทั้ง ใช่แล้วก็ทุกความเชื่อก็ก่อให้เกิดความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็อยู่คู่กับพี่น้องชาวไทยค่ะ
ถูกต้องครับ
กระทรวงวัฒนธรรมในวันนี้นะคะ จากการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆท่านนะคะเกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นให้พวกเราชาวไทยได้ชื่นใจกันยาวนานถึง5วันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ตอนนี้สามารถเก็บภาพได้เลยนะครับวันนี้เรามีภาพหลายช็อตด้วยกันนะครับ และช็อตต่อไปนะครับทุกท่านอยู่บนเวทีต่อนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเรียนเชิญเลยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ นี่คือบุคคลที่ เป็นทั้งแรงกายแรงใจนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นนะคะ
นี่คือช็อตที่2ของเรานะครับ เชิญสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณคณะผู้บริหารจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเรียนเชิญนั่งพักด้านล่างได้เลยนะครับส่วนช็อตแรกนะฮะอยู่บนเวทีต่อนะครับเรายังถ่ายภาพกันต่อนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและทุกท่านทั้ง6ท่านนะคะขออนุญาตอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ
6ท่านแรกนะครับ เราจะถ่ายต่ออีก2ช็อตด้วยกันนะครับ
ท่านยังยืนขออนุญาตยืนอยู่กับพวกเรายาวๆอีกสัก2ช็อตนะคะ
ครับ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับวัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือ17จังหวัดครับ
ขออนุญาตเป็นช็อตนี้ก่อนนะคะขออนุญาตมองไปที่กล้องนะคะทุกท่านค่ะมองไปที่กล้องนะคะ3 2 1ขอบพระคุณค่ะ ลำดับถัดไปค่ะตอนนี้วัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือ17จังหวัดมาแล้วนะคะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะวัฒนธรรมจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง20จังหวัดค่ะ
เชิญเลยนะครับ วันนี้มีหลายท่านนะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่เราได้รวมตัวท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะมาร่วมกันในงานนี้ ทุกจังหวัดนะฮะเยอะมากๆครับ
ต้องบอกว่าชื่นใจนะคะไม่ได้มาแค่วัฒนธรรมจังหวัดแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดต่างๆเนี่ยมาร่วมออกร้านด้วยค่ะคุณแคนเพื่อที่จะได้จำหน่ายสินค้าแล้วก็นำของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยให้ทุกคนได้เป็นที่รู้จัก
ถูกต้อง
อย่างพวกเราอยู่กรุงเทพก็มีโอกาสได้ชิมอาหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า
ยกมาที่นี่เลย
ใช่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยแล้วเราก็จะเห็นผู้คนนะคะเดินทางหลั่งไหลมาอุดหนุนผู้ประกอบการทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ
และต้องบอกว่ายกมาแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะฮะ
โอ้ยตอนนี้ดิฉันขออนุญาตกลืนน้ำลายได้ไหมคะ
อยากกินใช่ไหมฮะโอเคนะครับกล้องกลางนะครับรับให้ครับ1 2 3ที่มีโบกมืออยู่ตรงนั้นนะครับขอกล้องกลางนะครับ
กล้องหลักนะคะจะมีพี่ทีมงานโบกมืออยู่นะคะ ด้านบนเวทีเรามีวัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือทั้ง17จังหวัดและวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง20จังหวัดนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดงานรวมถึงอีกทั้ง7ท่านนะคะยังอยู่ด้านบนเวทีกับเราก่อนนะคะ
โอเคช็อตนี้เรียบร้อยนะครับขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับทั้งจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ในลำดับถัดไปค่ะยังมี วัฒนธรรมจังหวัดภาคกลางและวัฒนธรรมจังหวัดภาคตะวันออกรวมถึงวัฒนธรรมจังหวัดภาคใต้นะคะภาคกลางค่ะภาคตะวันออก25จังหวัดและวัฒนธรรมจังหวัดภาคใต้14จังหวัดเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการถ่ายภาพร่วมกันครั้งใหญ่จริงๆเราอยากจะให้ถ่ายพร้อมกันเลยแต่เวทีอาจจะให่ญ่ใหญ่ต้องใหญ่กว่านี้
ใช
ก็จะเยอะมาก
คือบอกว่าเวทีนี้ก็ใหญ่มากแล้ว
และนี่ก็ใหญ่มากแล้ว
เวทีเต็มฮอลล์เลยแต่ว่าเนื่องจากวันนี้เราได้รับการร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง77จังหวัดของเราเลยทีเดียวค่ะช็อตนี้มีผู้ร่วมงานนะคะ39ท่านนะคะรวมถึงอีก7ท่านที่อยู่ด้านบนเวทีแล้วงานของเราเนี่ยน่าภาคภูมิใจจริงๆเลยนะคะที่เห็นตัวแทนของแต่ละภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะทางกระทรวงวัฒนธรรมที่ให้เกียรติจัดงานในครั้งนี้ค่ะพวกเราเองภูมิใจจริงๆ
และอย่างที่บอกนะครับว่างานในครั้งนี้วันนี้เป็นวันแรกนะครับเรายังจัดต่อเนื่องทั้งหมด5วันด้วยกัน โอเคเดี๋ยวทีมงานจัดให้อยู่นะครับจะได้เป็นช็อตที่สมบูรณ์แบบนะครับ งานเราวันนี้ครับวิถีถิ่นวิถีไทยนะครับ5วันต่อเนื่องเชื่อว่าใครที่เห็นข่าววันนี้แล้วหรือว่าใครที่แชร์เพื่อนๆ มากันได้เพราะว่าเราต่อเนื่องถึงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะแน่นมากๆครับ
ต้องขอเชิญชวนจริงๆนะคะวันนี้ผู้ประกอบการบางท่านเดินทางมาไกลค่ะแล้วก็ตั้งใจนำของดีแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมามอบให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เยี่ยมชมกันไม่ได้มีเพียงแค่อาหารนะคะยังมีเรื่องราวของวัฒนธรรมการแสดงประเพณีต่างๆค่ะรวมไปถึงการแสดงอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นอย่างเช่นผ้าพื้นบ้านนะคะหรือจะเป็นของทำมือแฮนด์คราฟต์ต่างๆค่ะก็สามารถ
ครับ
ไปเยี่ยมชมพี่ๆกันได้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาไกลในวันนี้รวมถึง5วันนี้ด้วยค่ะ
โอเค ครบถ้วนนะครับขออนุญาตนับนะฮะกล้องกลางนะครับที่โบกมืออยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเคครับ1 2 3อีกช็อตหนึ่งนะฮะ1 2 3ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดภาคกลางนะครับภาคตะวันออกนะครับและภาคใต้นะครับ
ท่านประธานขออนุญาตเรียนเชิญยังอยู่ด้านบนเวทีรวมถึงอีกทั้ง7ท่านด้วยนะคะขออนุญาตอีก1ช็อตสุดท้ายค่ะท่านค่ะ
อีกหนึ่งช็อตสุดท้ายนะครับ6ท่านแรกอยู่กับเรานะครับรวมท่านประธานด้วยนะครับ และขอเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการกองศูนย์กลุ่มนะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับเชิญครับ
มีแฟนคลับนะคะของท่านผู้อำนวยการกอง คุณแคนคะวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอาหารแต่จะเห็นว่าวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละท่านเนี่ยจะใส่ผ้าพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่นของตัวเอง
ครับผม
เมื่อกี้ภาคใต้ก็มีใส่แบบบ้าบ่ายะหยาด้วยนะ
อ่า
ภาคอีสานค่ะก็จะมีผ้าสิ้นต่างๆนะคะที่เป็นลายพื้นเมืองค่ะแล้วก็อย่างภาคเหนือเองค่ะก็มีผ้าฝ้ายต่างๆนะคะที่เป็นผ้าประจำเมืองภาคกลางก็เช่นเดียวกันค่ะจะเห็นว่าวันนี้แต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีวิถีชีวิตวิถีถิ่นวิถีไทยที่แสดงออกได้อย่างชัดเจนเลย
ใช่ครับก็คือเรารวมทุกอย่างไว้ในที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ
อิมแพ็ค เอ็กซิบิชั่น ฮอลล์ 5 ครบถ้วนครับ โอเคกล้องกลางนะครับนับให้ครับ1 2 3ครับ
เป็นภาพที่ เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ทุกปีนะคะที่เรามีงานแบบนี้ขึ้นค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะก็ให้การสนับสนุน ทุกท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะวันนี้เชื่อว่า พี่ๆน้องๆจะเต็มที่ค่ะกับงานนี้แน่นอนวิถีถิ่นวิถีไทย
ครับผมขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ตอนนี้ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราวันนี้ครับวิถีถิ่นวิถีไทยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
งานมหกรรม
และขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับขอเสียงกับอิงฟ้าด้วย
ขอบพระคุณค่ะ รวมถึง
แฟนๆมากันเยอะมากวันนี้นะฮะ
ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทน